สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานแห่งความสุขให้กับทุกคนนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอนะคะ ทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ จงน้อมรับแต่สิ่งที่บวกบวกเข้าไปหาตัวเองนะคะ ทุกคนเช้านี้อากาศที่สดใสนะคะ ทำให้ทุกคนได้มาเจอกับแม่หมอนะคะ หรือหลายๆคนก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน กอดตัวเองทุกวันยิ้มให้ตัวเองตอนเช้าหน้าตาสดใสหล่อๆสวยๆเลยนะคะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วเราก็เลยตั้งแรนดอมว่าพรที่คุณขอและบุญที่คุณสร้างไว้อะ สิ่งที่คุณขอแล้วก็คุณสร้างไว้อะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้หรือยัง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จะได้ประทานพรสิ่งใดให้กับคุณในเร็ววันนี้ หรืออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ พระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านนะคะ ช่วยมาเปิด King of Pentacles เปิดใบเดียวจบไหมคะ <laughs> พรที่คุณลองขอนะคะ คุณเตรียมตัวบางคนไปขอให้ตัวเองมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นเศรษฐีเป็นอภิมหาเศรษฐีเลยนะคะ เห็นไหมคะ King of Pentacles บางคนไปร้องขอแบบนี้เลยนะคะ ขอให้ได้รับนะคะ อันนี้สิ่งที่คุณร้องขอไปนะคะ คุณบอกว่านะคะ ขอความมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงถาวร มีชีวิตเฉกเช่นเจ้าสัวนะคะ มีชีวิตเฉกเช่น คนรวยๆนะคะ มีชีวิตเฉกเช่นชมพู่อารยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุปสรรคและปัญหานะคะ บางสิ่งบางอย่าง บางคนก็ นะคะ ไปทำอะไรมูเตลูแบบผิดๆก็มีนะคะ ถ้าคุณไปร้องขอบางคนไปขอความร่ำรวย บางคนไปมูเตลูหรือว่าทำอะไรหลบๆซ่อนๆโดยทางไม่ดีนะคะ อย่าไปทางสายดำ นะคะ สายดำไม่ดีนะคะ ทุกคน โปรดอยู่ในศีลธรรมนะคะ บางคนก็นะคะ ไปขอในสิ่งที่ไม่ควรขออะไรอย่างเงี้ยทุกคน รู้สึกว่า นะคะ บางคนไปขอในสิ่งที่ไม่ควรขอนะคะ ขอให้ ไม่เอาดีกว่า เพราะเราอยู่ในหน้าไพ่นะคะ อ่ะนะคะ ต้องทำอะไรหลบซ่อนๆนะคะ ปาฏิหาริย์นะคะ สิ่งดีๆงามนะคะ Page of Cup คุณจะมีชีวิต ชีวิตคุณจะได้รับนะคะ คุณได้รับแน่นอนเหมือนราวปาฏิหาริย์เหมือนนักมายากลอะเวลาเขาเล่นนะคะ เขาเล่นมายากลเขาก็จะจับเปลี่ยน ชีวิตใหม่ของคุณจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ มันจะพลิกเลยนะคะ สิ่งที่คุณร้องขอนะคะ ว่าให้ชีวิตคุณพลิกผันไปในทางที่ดี แต่บางคนอย่าไปขอสิ่งที่แบบว่าทำลายคนอื่นนะคะ เพราะเรารู้ว่าบางท่านไปขอแบบทำลายคนอื่นอยู่นะคะ พอ หนึ่งถ้วยความอุดมสมบูรณ์ความรักความมั่นคงนะคะ บุญนำพาวาสนาส่ง พรที่คุณนะคะ พรที่คุณไปขอและบุญของคุณ บุญของคุณนี่ออกมาเลยนะคะ เนี่ย Ace of Cup กับ Ace of Cup บุญหนุนนำบุญของคุณเต็มเปี่ยมเลยนะคะ บุญของคุณเต็มเปี่ยม แต่บางคนก็ยังมีที่แบบว่ายังไม่ได้รับยังไม่ได้รับอย่างเงี้ยทุกคนบางทีคุณอาจจะแบบว่ายังมีเจ้ากรรมนายเวรยังแบบว่าจิตคุณไม่สะอาดอะค่ะ ไม่ได้อาบน้ำหรอ <laughs> จิตใจคือแบบว่ายังหม่นหมองอยู่นะคะ เตรียมตัวรับได้เลย นี่คุณบางคนรองรับได้แล้ว แต่บางคนนะคะ ทุกคนเช้าอยู่ขอโทษ ขอโทษค่ะ ทุกขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษ เราลืมไปนะคะ ญาติเรานอนอยู่ แม่หมอเป็นคนเสียงดังนะคะ ตัวเล็กแต่เสียงดังค่ะนะคะ ทุกคน ทุกคนดูนี่นะคะ สิ่งคุณที่คุณปรารถนา โชคลาภเงินทองกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ พรที่คุณร้องขอคุณกำลังจะได้รับ คุณไปร้องขอว่าขอให้คุณมีความสุขมีเงินมีทอง ได้รับเป็นกอบเป็นกำได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขนะคะ คุณจะได้รับไปดูตัวตนด้านหลังนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ The High Priestess ให้คุณคิดวิเคราะห์อยู่กับตัวเองให้มากๆ สิ่งที่คุณไปร้องขอมันเหมาะสมกับสิ่งที่คุณจะได้รับไหม บางคนไปร้องขอให้มีชีวิต เหมือนใครดีคะ เหมือนเจ้าสัวเอาเหมือนเจ้าสัวต่างๆนะคะ มันก็คงเป็นไปไม่ได้ขนาดเจ้าสัวต่างๆเขาก็นะคะเขาก็ทำงานนะคะ กว่าเขาจะมีชีวิตทุกวันนี้เขาก็ เก็บหอมรอมริบแต่เขามีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะเขามองการไกลเขาไม่ได้มองแค่แบบว่าแค่ประเทศไทย เขาต้องมองนอกประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่จะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เนี่ยค่ะ จิตวิญญาณของคุณบอกว่าให้คุณนิ่งแล้วอยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ บางคนไปร้องขอแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีไม่มันก็เลยยังไม่เห็นผลส่งผลช้า แต่มันก็เห็นนะถามว่าได้รับไหมได้รับ เพราะบุญเก่าบารมีเก่าในอดีตชาติของคุณที่คุณเคยสร้างไว้ แต่มันจะเห็นผลช้าเท่านั้นเองค่ะ เพราะอย่าลืมว่าคนเรามีทั้งกรรม มีทั้งบุญมีทั้งกรรมมีทั้งเจ้ากรรมนายเวรคุณแต่ด้วยบุญบารมีของคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะมันก็ทำให้ balance กันเรื่อยๆเขาก็จะทยอยให้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนี่คือพรสิ่งที่คุณขอนะคะคุณจะได้รับแน่นอนนะคะเตรียมตัวรับได้เลยแต่ตัวคุณต้องนิ่งให้เป็นนะคะอยู่กับจิตใจตัวเองอย่าร้อนอย่าลนเราอ่านคอมเมนต์บางคนอะเราอ่านทุกคนเลยนะคะเพื่อที่เราจะนำมาวิเคราะห์นะคะแล้วช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไงต่อคะ อุปสรรคปัญหานะคะที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคปัญหาแล้วคุณก็เป็นคนใจร้อนคุณไม่ยอมคนนี่คือนะคะ5ดาบคุณเป็นคนไม่ยอมคนคุณเจออุปสรรคปัญหาต่างๆความดันทุรังสูงบางคนบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนี้คุณก็ไม่เชื่อนะคะนี่คืออุปสรรคปัญหาของคนจนเขาทิ้งคุณไปการที่เราไม่ยอมรับฟังคนอื่นนะคะบางทีมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นอะไรต้องยอมรับฟังเงื่อนไขซึ่งกันและกันค่ะแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะแวดล้อมต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะมองโลกให้กว้างขึ้นทุกคนเขาก็มีเหตุผลของเขาต่างคนต่างมีที่มาขนาดพ่อแม่เดียวกัน ยังนิสัยไม่เหมือนกันเลยค่ะความเห็นแก่ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์จักรวาลของโลกโลกไม่ได้หมุนรอบคุณโลกหมุนรอบทุกๆคนนะคะ แม่หมอพูดแรงไปหรือเปล่าคะ <laughs> 8เหรียญคุณจงฝึกฝนนะคะเรียนรู้นะคะการทำงานอย่างจริงจังคุณชอบอันไหนคุณก็ต้องฝึกฝนคุณอยากจะได้เงินมานะคะอุปสรรคของคุณคุณจะต้องฝึกฝนเรียนรู้การทำงานเรียนรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเงินจะตามมานี่คือนะคะงานที่คุณทำคุณจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ยิ่งคุณเรียนรู้เยอะนะคะคุณก็จะได้เงินเยอะทำงานเยอะก็จะได้เงินเยอะนี่คือการเรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ความขยันขันแข็งของคุณไม่มีทางอดตายนี่คือสิ่งที่นะคะเทวดาหรือเทวดาประจำตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบอกนะคะไม่ใช่ว่าคุณไม่ทำงานแต่คุณมาร้องขอถามว่าคุณร้องขอคุณอยากได้โชคลาภคุณอยากได้บุญตัวนี้นะคะคุณก็ต้องทำงานและก็เรียนรู้ใจตัวเองให้เป็นก่อนนะคะเรียนรู้จมปักกับอดีตอะค่ะนะคะมีแต่ทำให้เราหม่นหมองมีแต่ทำให้เราไม่สวยไม่น่ารักไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ยจิตใจมันจะออกมาทางสีหน้าเลยนะคะ ความขัดแย้งนี่คืออุปสรรคและปัญหาของคุณบางคนเกิดความขัดแย้งในที่ทำงาน นะคะหรือขัดแย้งในตัวเองก็ได้นะคะ เราจะบอกว่าการขัดแย้งมันก็มีส่วนดีและส่วนเสีย มันจะทำให้คุณได้รู้ว่าคนไหนเป็นยังไง แต่คุณจะต้องนะคะที่เราบอกว่า 5 อุปสรรคของคุณก็คือ 5 ดาบและก็ 5 ไม้เท้านะคะ ความขัดแย้งของคุณมีเยอะเลยนะคะ ในที่ทำงานหรือที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามนะคะ หรือขัดแย้งกับภายในใจตัวเอง คุณต้องรู้ตัวเองแล้วคุณก็ต้องถ้าคิดวิเคราะห์แล้วก็รับฟังข้อเสนอคิดเห็นของคนอื่น ถ้า เขามานินทาคุณหรือว่าใส่ร้ายคุณนะคะ แสดงว่าคุณน่ะมีราคากับเขา แต่คุณอย่าไปให้ค่าน้ำลายเขาแค่นั้นเอง คุณเป็นคนที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คนที่ มีวิสัยทัศน์ที่ดี ฉันเป็นคนดีนะคะ ฉันสูงกว่าเขา พูดอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วมองเขาให้เป็นแบบลูกน้องคุณถึงเขาจะเป็นหัวหน้าคุณก็ตาม แต่จิตของคุณสูงกว่าเขา คุณคิดแบบนี้นะคะ แล้วเขาความที่จิตคุณสูงกว่าเขา เขาจะกลายเป็นคนที่มาเกรงใจคุณเลยนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ ความเกรงใจเขาจะมี อันนี้แม่หมอเจอกับตัวนะคะ โอ้โห นะคะ อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาของคุณนะคะ เจ็บมาเยอะนะคะ 3 ดาบนะคะ นี่คืออุปสรรคปัญหาของคุณเลยนะคะ 3 ดาบนะคะ ความเสียใจคนบางคนนะคะ โดนแทงข้างหลัง โดนนินทาข้างหลัง โดนทุกอย่างเลยนะคะ แต่ต่อไปนี้นะคะ โดนเยอะมามากเลย ความขาดแคลน โอ้โห นี่คืออุปสรรคปัญหาของคุณนะคะ โดนนินทา โดนกลั่นแกล้งทุกสิ่งทุกอย่าง แถม ขัดสนเรื่อง นะคะ ขัดสนหรือว่าขาดแคลนในด้านการเงิน หมุนเงินไม่ทัน บริหารจัดการเงินไม่ทัน บางคนเป็นเจ้าของกิจการ มีคู่แข่งนะคะ มีคู่แข่งด้วย บางคนเป็นเจ้าของกิจการ มีคู่แข่งนะคะ หุ้นส่วนก็ ไม่ค่อยจะดี เจอหุ้นส่วนไม่ดีนะคะ แล้วก็เจอลูกน้องไม่ดีนะคะ แล้วก็เจอคู่แข่ง แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนตัวคนเดียวโดดเดี่ยว คือ ลูกน้องไม่รักอะค่ะ ถ้าคนเป็นผู้บริหารนะคะ วางตัวเองเหมือนแบบว่า มีคนประจบคุณ มีลูกน้องประจบคุณ คุณก็เชื่อคนนั้น คุณไม่ได้มองคนที่ผลงาน คุณมองคนที่สมมุติว่าคนที่เป็น CEO นะคะ คุณมองคนที่เขามาประจบ แต่ผลงานเขาไม่เด่น อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ผลงานเขาไม่เด่นเขาประจบ แต่บางคนผลงานเด่น นะคะ แต่คุณก็ไม่ชอบบางคนมันจะมีนะคะที่ไม่ชอบขี้หน้ากันนะคะ คุณต้องเปลี่ยนทัศนคตินะคะ ถ้าคนเป็นระดับผู้บริหารแล้วคุณอะช่วงเวลาเนี้ย คุณรู้สึกขัดสนนะคะ ขาดแคลน จะหมุนเงินยังไงมาให้เงินเดือนลูกน้อง ไปไหว้ที่ไหนเขาก็บอกว่ามูดี คือ timing คุณยังไม่เปิด และอีกอย่างใจคุณยังไม่บริสุทธิ์ บางอย่างคุณมูเตลูไม่เป็นนะคะ มูเตลูไม่เป็น เสียเป็นแสนเป็นล้าน มันก็ไม่เกิดผลอะไรดีขึ้น ให้คุณอยู่กับจิตตัวเองให้ได้ก่อน อยู่กับตัวเองให้เป็น อย่ากังวล ทุกอย่าง มีเข้าก็ต้องมีออก ฝนตกก็ต้องมีแดดออกนะคะ ไม่มีฝนตกตลอด 24 ชั่วโมง จริงไหมคะ ต่อให้ฝนตกทั้งคืนขนาดไหน เช้ามาฟ้าก็สว่างอยู่ดีนะคะ คิดแบบนี้นะคะ มีปัญหาใหญ่เข้ามา ปัญหาธรรมดาก็หมดไป คนเรามีปัญหาทุกวันค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องงานก็มีปัญหาเรื่องเงิน ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ก็มีปัญหาเรื่องคน ไม่มีปัญหาเรื่องคน ก็มีปัญหาเรื่องความรัก เนี่ยค่ะ ปัญหามันก็จะล้อมของเราแบบเรื่อย แล้วเชื่อเถอะ คุณแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ ที่ผ่านมาทำไมคุณยังมีชีวิตอยู่ถึงขนาดนี้ เพราะว่าคุณแก้ปัญหาของตัวเองแต่ละวันได้ แค่นี้คุณก็เก่งแล้วนะคะ เราบอกให้เลยนะคะ อุปสรรคผ่าน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป จงมองอุปสรรคนะคะ จงมองอุปสรรคปัญหาเป็นปัญญา ทำให้คุณได้มองอะไรได้เจอ ได้มองคน อ๋อ คนนี้เป็นอย่างนี้นะ ที่จริงเราเชื่อใจเขา เขาไม่เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ เฮ้ย พรที่คุณจะได้รับ นี่คือพรที่คุณจะได้รับนะคะ พรที่คุณจะได้รับคือ The Emperor ความสมบูรณ์ ความมีหน้ามีตา ความเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ ความมั่นคงในอาชีพการงานของคุณนะคะ คือสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ แค่คุณล้างทุกอย่างนะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็น The Emperor นี่ค่ะ จักรพรรดินะคะ ความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ จนอายุมากเลยนะคะ คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิตนะคะ บางท่านนะคะ ยังยึดติดกับความคิดมากคิดเยอะนะคะ บางท่านนะคะ นี่คือก้าวดาบคิดมากคิดเยอะกังวลไปก่อน ฉันจะหาเงินมาจากไหนนะ ฉันขัดสน แม่หมอเชื่อว่าถึงคุณจะขัดสนยังไง คุณก็มีทางออกมันจะปิ๊งแวบเข้ามา คุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์ใช้นะคะ โดนหลอกไปเท่านั้นเท่านี้ ถามว่าแม่หมอเชื่อไหม แม่หมอเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะ ถ้าคุณจะให้เพราะอะไรคะ เพราะถ้าคุณบอกว่าให้เขาหลอกขนาดนั้นขนาดนี้ คุณจะไม่มีตังเติมเน็ตหรืออะไรไม่มีตังทานข้าวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอนะคะ ถ้าการโดนหลอกครั้งนั้นมันทำให้คุณแบบไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยคุณก็มีนะคะ ค่าเน็ตที่ไปโทรหายือขอเงินจากคนอื่นนะคะ ได้ใช่ไหมคะ ทุกปัญหามีทางออก บางคนบอกว่าไม่มีข้าวกินแล้วนะคะ มันเป็นไปไม่ได้อะทุกคนจะต้องแบบมันจะมีวิธีทางออกอยู่นะคะ อย่าคิดมากคิดเยอะ จงปล่อยตัวบอกว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น อย่าคิดมากคิดเยอะนะคะ พูดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นปัญหาแค่นี้เลย เข้ามา นี่ เข้ามาเลย ปัญหานะคะ มันจะเข้ามา ไม่นาน มันก็ไปเอง เราไม่ต้องไล่มันจริงไหมคะ ปัญหาทุกปัญหามันเข้ามา เดี๋ยวมัน ก็ไปเองนะคะ เราไม่ต้องเชิญมันก็ไปนะคะ แต่ใหม่มันก็เข้ามาอีกรอบจริงไหมคะ ทุกคนจะเจอปัญหาทุกวัน ทุกคน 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 ไพ่ออกมาย้ำว่าคุณไม่ต้องห่วงนะ เมื่อไหร่ที่คุณได้รับพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือ The Empress กับ The Emperor เกิดมาคู่กันแล้ว นี่คือพรนะคะ พรที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้นะคะ อาจจะ 9 วัน 9 สัปดาห์ก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่กับปัญหาให้เป็นมองปัญหาให้เกิดปัญญา มองปัญหาให้เกิดปัญญาแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ บางคนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เราบอกแล้วว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เป็นทั้ง The Empress The Emperor ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของทุกคน บางคนอาจจะย้ายที่ทำงาน ย้ายแบบว่าดวงตาที่3เปิดแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดให้คุณแล้ว ดวงตาที่3เปิดให้คุณจะได้รับนะคะบุญกุศลของคุณสิ่งที่คุณไปขอพรนะคะ คุณจะได้รับนี่เลยค่ะ ชีวิตใหม่กำลังจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปแบบมั่นคงร่ำรวย เราบอกแล้วไงว่าตั้งแต่เดือนมิถุนาไปอ่ะนะคะ ชีวิตของคุณคือดี ดีเลย ดีแบบ1 1แล้วก็4 4แล้วก็8 8แล้ว16 32แบบนี้เลยค่ะนะคะ เพราะคุณคือเปลี่ยนไปในทางที่ดี เพราะที่ผ่านมานะคะ King of Swords นะคะ คุณคือราชาถือดาบ นับจากนี้นะคะ การงานมั่นคงราชาถือดาบคือการงานที่มั่นคง คุณมีความหนักแน่น คุณไม่อ่อนแออีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ แค่ The Empress กับ The Emperor ก็คือคุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนนะคะ บางคนขึ้นตำแหน่งที่ใหญ่ที่ใหญ่มากนะคะ The Star ชีวิตใหม่ บอกแล้วว่าทำใจให้นิ่งๆ โอ้ยมือสั่นเลยทุกคน ทำใจให้นิ่งๆนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ อย่าร้อนรนนะคะ อย่าอคติ อย่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนอ่ะไปมูที่แบบที่เราบอกนั่นแหละนะคะ อย่าไปมูแบบอะไรที่มันไม่ดีต่อเจ้าบุญในคุณต่อเทวดาของคุณนะคะ ท่านก็อยากช่วย สิ่งใหม่ๆกำลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะ The Star กิจการใหม่ๆ ความมั่นคงอย่างที่คุณปรารถนานะคะ นับจากนี้มีแต่ความโชคดี เราบอกแล้วทำจิตใจให้ว่าง ไม่มีใครทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเองนะคะ ลองปล่อยก้อนหินที่อยู่ในมือออกคลาย The Hermit อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ ดูใจตัวเองอยู่กับตัวเองให้เป็น ไม่ต้องไปมูเตลูเสียหมื่นเสียพันนะ เราบอกเลยบางคนไปมูแบบเสียเยอะมากเลยอะนะคะ จงอยู่กับตัวเองนะคะ นิ่งคิดรักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะไม่ดื่มยาพิษ คุณจะไม่เอาตังไปละลายแม่น้ำแน่นอนนะคะ The Hermit การอยู่คนเดียวคิดวิเคราะห์นะคะ คิดวิเคราะห์เนี่ย The Hermit กับ The High Priestess ออกมาย้ำเลยบอกว่า คุณต้องรู้จักรักตัวเองนะคะ กอดตัวเองให้เป็นนะคะ รักตัวเอง พูดแบบแม่หมอบอกอะค่ะ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนมีความสุข ขอบคุณร่างกายของฉันที่ฉันตื่นมายังมีลมหายใจ มีอาการครบ 32 ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทุกทางอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณนะคะ ธุรกิจพันล้านของฉัน อะไรอย่างเงี้ย พูดไปเลย การงาน แน่นอน มีการขยับขยายสาขา เราบอกแล้วชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น ดูการงาน8ไม้เท้า คุณอยู่กับตัวเอง อยู่กับจิตใจตัวเอง เรียนรู้ใจตัวเองให้เป็น เรียนรู้ใจตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ใจคนอื่นนะคะ คิดวิเคราะห์ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเรียนรู้ยังไง มีสมุดเล่มหนึ่ง เขียน list เลยค่ะ คนนี้เป็นอย่างนี้ ข้อดีข้อเสียของเขา เราควรใช้เขาในรูปแบบไหน คนนี้เป็นยังไง ตืดๆๆนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคนนี้ใส่ยังไงจ้องหน้าเขานะคะ จ้องหน้าเขา จ้องหน้าไม่ใช่จ้องแบบจับผิดนะคะ จ้องแบบให้เขาไม่แบบไม่ตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การงานมีการขยาย ธุรกิจเมื่อคุณปลดล็อกนี้กำลังจะปลดล็อกได้นะคะ เมื่อคุณมาเจอ random นี้ ธุรกิจคุณจะขยายไปเร็วมาก คุณดูนี่นะคะ ความขยายสาขาแปดไม้เท้าคือที่สุดแล้วจ้า เรื่องการงานก็ดี การงานนี่คือเด่นเลยนะคะ การเงินนะคะ การเงินก็จะมีโชคก้อนใหญ่ บางทีแบบว่าโชคก้อนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าคุณแบบธุรกิจมีปัญหา แต่คุณไม่รู้หรอกว่าเงินก้อนนี้มันมาจากไหน มันจะอาจเป็นเงินที่แบบ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นเงินของคุณนั่นแหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาย้ำเตือนเลยนะคะว่านะคะ แน่นอนนะคะ บุญที่คุณสร้างไว้นะคะ และพรที่คุณขอ คุณจะได้รับแน่นอน การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น เพราะดูคุณดูนะคะ ตรงกับ The Temperance เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาย้ำเตือนเลยนะคะ ว่าคุณบางคนจะได้แต่งงานนะคะ แต่งงานแบบมีความสุขชีวิตเป็นเศรษฐีเลยนะคะ พอขึ้น The Empress กับ The Emperor คือคุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะจักรพรรดิกับมหาราณีอ่ะคุณดูดิ แล้ว The Hierophant The Hermit The High Priestess อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้คือการมูเตลูการอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วไงต่อคะ อุ๊ย อุ๊ย หนึ่ง Knight of Pentacles นะคะ ท่านบอกว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาย้ำเตือนว่าสิ่งที่นะคะ คุณทำมาพรที่คุณขอ คุณจะได้รับแน่นอนนะคะ บางคนนะคะ จะมีสิ่งดีๆ เป็นหนุ่มนักธุรกิจมือใหม่นะคะ บางคนเอาเงินไปลงทุนนะคะ ลงทุนทำธุรกิจนะคะ แต่ก็ให้คิดดีๆก่อน คุณจะได้มีเงินเก็บนะคะ เหมือนอัศวินนะคะ อัศวิน ถือเหรียญนั่นเองนะคะ ทุกคนเริ่มมีงานมีการมีเงินเก็บ เริ่มมองหาหนทางที่จะนำเงินเนี้ยไปลงทุนที่จะก่อให้เกิดกำไรรายได้นะคะ แล้วไงต่อคะนะคะไพ่ออกมาย้ำเตือนว่า จบแล้วค่ะ จบแล้วนะคะ จบก็คือนะคะ สิ่งที่คุณไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งนะคะ ออกมาย้ำเตือนเมื่อคุณเคลียร์ลิงเสร็จนะคะ ความขาดแคลนนะคะ ความพ่ายแพ้ ความขัดแย้งในที่ทำงาน คุณเจ็บมาเยอะ นี่ไพ่สรุปออกมาให้เลยนะคะว่านะคะ ชีวิตคุณนับจากนี้กำลังจะเปลี่ยนไปค่ะ ชีวิตคุณนับจากนี้กำลังจะเปลี่ยนไป มาดูไพ่นะคะ อุปสรรคและปัญหาของคุณ 10ดาบคือการจบไม่มีอันนี้อีกแล้ว5ดาบคือ คุณพ่ายแพ้ทำอะไรก็มีแต่แบบว่าไม่ชนะเลยแล้วเกิดความขัดแย้งกับภายในองค์กรหรือกับตัวคุณเองนะคะคุณต้องมามองนะคะแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองใช้นะคะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาต่างๆอย่าเชื่อคนอื่นมากให้เชื่อตัวเองนะคะ เรารู้ว่าคุณน่ะนะคะ เจอคุณเลยไม่ไว้ใจใครเจอทุกอย่างเลยนะคะแล้วความขาดแคลนนี้แหละนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังบางคนชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะบางคนนะคะไปมูเตลูแบบผิดๆไปเข้าใจผิดไปทำร้ายคนอื่นมูเตลูแบบทำร้ายคนอื่นก็มีอันนี้เฉพาะบางคนนะคะเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างบอกว่าบางคนที่ทำอะไรไม่ขึ้นน่ะ หรือมีปัญหาติดๆขัดๆอ่ะ คุณไปมูเตลูแบบทำร้ายคนอื่นด้วยก็มีนะคะ จงไปเอาตัวนั้นออกนะคะไปเอาตัวนั้นออกไปเอาตัวนั้นออกได้ยังไง ไปลอดใต้โบสถ์ก็ได้ค่ะหรือว่าไปรดน้ำมนต์นะคะไปลอดใต้โบสถ์หรือว่าไปรดน้ำมนต์หรือว่านะคะ ถ้าเป็นการที่แบบว่า เราพูดได้ไหมอ่ะ คนที่เป็นมือที่สามหรือว่า ทำน้องออกอะค่ะ ถ้าใครทำน้องออกนะคะ รู้ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรคะทำแท้งใช่ไหมเราไม่อยากพูดคำนี้นั่นแหละค่ะมันก็จะมีเจ้ากรรมนายเวรติดตัวคุณอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาบอกนะคะถ้าคนเจอแบบนี้นะคะเพราะรู้สึกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่หนักเหมือนกันนะคะ ถ้าคนบางคนก็ไปมูในสายดำนะคะไปมูในสายดำด้วยนะคะแต่มันจบแล้วเมื่อคุณได้มาฟังแล้วคุณตระหนักนะคะทำบุญกุศลให้เขาค่ะทำบุญกุศลให้น้องคนนั้นนะคะที่ติดตามตัวคุณมาหรือว่าทำบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่คุณเจ้าคิดเขาเจ้าคิดเจ้าแค้นคุณเพราะคุณก็ทำร้ายเขาเหมือนกัน คุณอย่าลืมนะ มันมีเหตุที่เกิดแบบนี้เพราะว่าคุณเองก็เป็นคนที่ทำเขาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นจงแก้ปัญหาให้ได้นะคะทีนี้คุณจะได้รับเป็นมหาเศรษฐี King of Pentacles มีชีวิตที่สมบูรณ์นะคะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนี้นี่คือราชาแห่งราชาแล้วก็นะคะ นี่คือนะคะสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้คุณนะให้คุณเลยนะคะ Hermit ให้อยู่กับตัวเองให้เป็นไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงหรือผู้ชายคุณต้องอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองให้เป็นนิ่งสงบอย่าเจ้าคิดเจ้าแค้นมองโลกในแง่บวกแล้วชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆนะคะรางวัลท่านต้องการมอบให้คุณนี่คือรางวัลนะคะ โชคลาภก้อนใหญ่ โชคลาภนี้อาจจะเป็นเงินที่คุณไม่รู้ว่าญาติของคุณหรือว่าคุณไปฝากตรงไหนไว้ มันจะได้รับแน่นอนนะคะ คุณขอพรว่าให้ได้รับโชคลาภให้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น แน่นอนคุณได้รับชีวิตใหม่ดวงของคุณกำลังเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ดวงของคุณกำลังเปลี่ยนไปแล้ว การงานก็จะดีขึ้น ดีขึ้นแบบ ไม่ใช่1แล้ว4เลยนะคะ1แล้วก็8 8แล้วก็32เลยประมาณนี้ค่ะทุกคนชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ การงานมีความมั่นคง การเงินก็มั่นคงค่ะ ทุกคนดูนี่ King of Pentacles นะคะ อันนี้นะคะ เราถือไม่หมดนะคะ ชีวิตเงินของคุณสามารถนำต่อยอด และที่สำคัญ The Empress กับ The Emperor เราเดี๋ยวนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ The Empress กับ The Emperor นะคะ King of Pentacles นะคะ ต่อไปอนาคตนี่คือนะคะ คุณจะได้แต่งงานแน่นอนถ้าใครเตรียมตัวแต่งงาน แล้วก็มีเบบี คุณเป็นคู่สร้างคู่สม คู่ร่ำคู่รวย คู่มหาเศรษฐี คู่กิ่งทองใบหยกกันเลยนะคะ ทุกคนมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนับจากนี้ การเปลี่ยนแปลงของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ยินดีกับคนแรนดอมนี้นะคะ เพราะว่าคุณเจอมาเยอะสิ่งที่นะคะ แม่หมอเห็นแม่หมอพูดไปตามเนื้อไพ่และแม่หมอพูดไปตามจิตบางจิตที่มาสั่งให้แม่หมอต้องพูด บางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากจะพูด อันนี้แม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามีจิตบางอย่างสั่งให้แม่หมอพูดนะคะ เพราะว่าถ้าแม่หมอไม่พูด บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะไม่รู้นะคะ นึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ทุกคนน้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ของเช้านี้ไปอย่างมีความสุข โอกาสของคุณมาถึงแล้วชีวิตใหม่ของคุณ โชคลาภเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ชีวิตนี้มีแต่ความ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย คุณดูแค่สามนี้ ก็รู้แล้วว่าชีวิตนี้ของคุณได้เปลี่ยนไปเริ่มทยอยเปลี่ยนแล้ว แล้วเปลี่ยนแบบก้าวกระโดด เปลี่ยนแบบมั่นคงและถาวรตลอดชีวิตเลย วันนี้นะคะ เช้านี้ก็ขอให้ทุกคนรับสิ่งดีๆแบบนี้ไปเลยนะคะ รับโชครับทรัพย์นะคะ รับการงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญบารมีที่คุณสร้าง วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย